มาหาต้นตำแยแมวให้เจ้ายักษ์นะครับยามีสรรพคุณดีหลายอย่างนะแก้อาการไข้ของแมวได้นะครับหรือแมวมีอาการรู้สึกอึดอัดท้องกินอันนี้เข้าไปก็จะได้อาเจียนหรือสำรอกออกมาก็จะได้สบายตัวนะครับเจ้ายักษ์ชอบกินนะสรรพคุณดีตั้งแต่รากยันใบมันเลยนะให้น้องแตงโมเป็นคนเลือกนะครับอย่างต้นนี้ก็ใหญ่ไปนิดนึงเจ้ายักษ์ไม่ค่อยชอบกินนะครับเราไปหาตัวใหม่ดีกว่ามันจะขึ้นตามริมรั้วทั่วๆไปนะครับวันนี้เดินหาแถวนี้ดีกว่า สถิติแล้วต้นเล็กมันชอบกินนะรากมันอ่อนๆมันชอบกิน เจอไหมโม
ไม่เจอ
นี่ไง โอ้โหตัวนิดเดียวอันนี้นี่แหละลูกมันชอบกินรากมัน
โอ้โห มันจะมีรากไหม
อ่อนๆค่อยๆดึงค่อยๆดึง
ได้รากอะ
ได้รากเลยได้รากอยู่อ่ะ ได้มาแล้วต้นหนึ่งนะครับเราก็จะเลือกต้นเล็กๆหน่อยที่มัน รากมันอ่อนๆนะครับเวลากัดทีเดียวก็กรวบทีเดียวหมดเลยมันชอบนะครับเจ้ายักษ์ชอบ อ่าเราจะไม่ล้างนะครับล้างแล้วเห็นหลายรอบเราจะไม่ค่อยชอบกิน เราแค่สะบัดสะบัดดึงดินดึงอะไรออกให้หมดให้ยังมีกลิ่นหอม ของดินของอะไรบ้างนะฮะเขาชอบแบบนี้อ่ะมาตามหาอีกสักสองสามต้นขอต้นเล็กๆก็แล้วกัน นี่เจออีกแล้ว ต้นประมาณนี้เลยน้องแตงโมชำนาญนะครับมาหาบ่อยๆนี่โหกำลังสวยเลยอันนี้กำลังน่ากิน ได้อีกต้นหนึ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องเราด้วยนะครับไม่ว่าเจอเราในช่องทางไหนก็ฝากดูฝากกดติดตามให้เราด้วย
อุ้ยสองต้นเลย
เออสองต้นเลยเอาเออเอาได้แค่สองต้นนี้ก็พอละกำลังพอดี นายโมค่อยๆดึงดิ
นี่นะ
ดึงให้รากมันขาดนะ
นี่
อืม เอาปัดดินออกลูกปัดดินออกเอา นั่นอีกต้นหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้พ่อถ่ายกันดิ
เฮ้ยอันนี้มันใหญ่ไปไหมอะ
ไม่เป็นไรอ่ะกำลังพอดีแหละ ดึงมา
โอ้โหได้ละเยอะอยู่
อ๋อ มาสะบัดสะบัดลูก รูดดินออกให้หมดนะครับให้สะอาด ให้เวลาแมวกินแล้วจะได้แบบ หอมๆอร่อยนะครับแต่ก็ยังมีกลิ่นความหอมของไอดินอยู่
นั่นด้วยไหมอะขออนุญาต ขออนุญาตด้วยไหม
สี่ต้นเล็กๆรากอ่อนๆอย่างนี้มันชอบกิน ไปได้แล้ว นี่อยู่นี่ออกมาเที่ยวข้างนอกแล้ว ยักษ์ นี่เอาต้นไม้มาให้แล้วเนี่ยเนี่ย ตำแยแมวแล้ว กินมะ โมค่อยๆป้อนลูกให้มันกินทีละต้นทีละต้น กินไหม
เอ้ยปากพ่อทำไมปากบวม
กินไหม โอ้โห โอ้โหกัดสบายเลย
หมดแล้ว
ไม่มีปัญหาสำหรับเจ้ายักษ์นะครับอันนี้เป็นของโปรดเขาอยู่แล้วหามาได้นี่กระโจนก็ใส่เลยนะชอบมาก กี่ต้นกี่ต้นก็จัดเรียบเลย เขียวแงบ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  แงบแงบเลย แงบแงบเลย โอ้โห โอเคโอ้โหแงบแงบ ไงยักษ์
ยักษ์มีไฟ
อร่อยเลย อร่อยเลย โอ้โห
เอาไปกินคนเดียวได้ไหม
เอาวางวางเขาจะให้วางเขาจะกินเอง กินไปยักษ์กินไป อันนั้นใกล้ลูกวางไปเลยวางไปเลยวาง อิ่มแล้วกินแค่นี้